ปากกาวิเศษนะครับที่สามารถติดกล้องไว้ในที่กดปากกาส่งข้อตอบคำตอบของคนอื่นได้
ผมจะเอาแฟนวิเศษเข้าห้องสอบครับเพราะว่าทุกครั้งการบ้านผมแฟนทำให้หมดเลยครับ
ของโดเรมอนอ่ะที่เป็นดินสอคอมพิวเตอร์ พอเขียนแล้วมันรู้คำตอบหมดเลยไง
ก็จะเอาขันน้ำวิเศษค่ะ แล้วก็เวลาคิดอะไรไม่ออกก็จะมองในขันนั้นให้คำตอบมันออกมาจากในน้ำอะค่ะ
ผมก็จะพากระเป๋าโดเรมอนเข้าไปในห้องครับเพื่อจะเอาไพ่ไปเล่นกับเพื่อนๆ
พานางฟ้าเข้าไปค่ะเพราะว่านางฟ้าเป็นสิ่งที่ช่วยได้ทุกอย่างเราจะขออะไรกับนางฟ้านางฟ้าก็สามารถ เสกให้มันเกิดขึ้นมาได้ค่ะ
จะพาเป็นหนังสือวิเศษไปอะค่ะเพื่อที่จะ สามารถตอบคำถามให้เราได้อะค่ะ
ถ้าให้ผมเลือกครับผมจะเลือกนาฬิกาครับผม
เอ้าทำไมอะ
เพราะนาฬิกาคือคำตอบ
จะเอาโดเรมอนเข้าไปค่ะเขาจะได้ไปส่งข้อสอบเพื่อนแล้วเอาคำตอบมาให้ดิฉันนะคะ
เปลี่ยนนี้นี่ละกันเป็นเธอแล้วกันเพราะเธอคือคำตอบ
แต่ละคน
เราต้องไปด้วยกันได้
ก็เหมือนลูกแก้ววิเศษใช่ไหมคะตั้งไว้หน้าข้อสอบ ลูกแก้ววิเศษเนี่ยจะทำให้เราอยากเห็นอะไรก็ได้ในลูกแก้ว ก็อยากจะเห็น คำตอบข้อสอบในลูกแก้วค่ะ
อยากได้โทรศัพท์ iPhone ฉบับมินิที่เข้าเน็ตได้เอาเข้า
ขนาดไหนอะมินิ iPhone mini เหรอ
ครับผม ก็เป็นของวิเศษไง iPhone mini ขนาดเท่านี้ก็พอ เอาเข้าไปแล้วแอบดูเวลาสอบแต่ต้องมีเน็ตด้วยนะ
คิดว่าอาจารย์จะเห็นไหม
อาจารย์ไม่เห็นครับเพราะว่าผมมีทฤษฎีผมแอบใส่ไว้ในกางเกงเลย
อยากได้เป็น กระดาษคำตอบ มีเฉลยแบบล่องหนโดยที่ครูไม่เห็นแต่เราเห็นคนเดียวแค่นั้นก็พอแล้วครับผม
ความคิดของคุณครูครับหรือว่าครูคิดอะไรในใจ ผมจะได้รู้ว่าคำตอบอะไรเป็นยังไงข้อสอบประมาณไหนครับ คืออยากรู้แนวข้อสอบครับ
ของผมก็ ปากกากับเฉลยอะครับ ถ้ามีแล้วก็สามารถลอกได้เลยครับไอเรื่องลอกนี่คือ เราเนียนๆกันอยู่แล้วครับ
ปากกากับเฉลยอาจารย์ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับต้องแอบดีๆครับมันเฉลยถูกหมดเลยครับ มันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากถ้าเกิดทำออกมาแล้วผ่าน
แว่นดูพิเศษพอใส่แว่นเหมือนของนักเรียน ที่เขาใส่ได้ มันจะเห็นข้อสอบของเราเองหมดเลย เห็นคำตอบคนอื่นก็ได้ ดูได้หมดทุกอย่าง
อยากจะพาโดเรมอนเข้าไปค่ะ เพราะว่าในโดเรมอนเนี่ยมีของวิเศษอีกหลาย ๆ อย่างเผื่อจะช่วยเราแบบทำข้อสอบอะไรแบบนี้ได้คะแนนเยอะ ๆ ค่ะจะได้ไม่ตก มันมีประตูไปไหนก็ได้ใช่ไหมคะโดเรมอนเนี่ยมันมีประตูไปไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาโดเรมอนเนี่ยไปใส่ไว้ในประตูก่อน แล้วเราก็พับประตูเก็บไว้
ค่ะ ก็น่าจะเอาเป็นดวงตาวิเศษเข้าไปมั้งคะ เพราะว่าได้เห็นข้อสอบเหมือนเราอยากรู้อะไรเราก็มองเลยว่าครูออกข้อสอบยังไง
ถ้าเลือกได้ก็อยากเอากุมารทองเข้าไปค่ะ เพราะว่ากุมารทองกระซิบข้างหูได้ ถ้าเหมือนเราอยากรู้ข้อไหนก็ถามกุมารทอง แล้วก็กุมารทองก็จะหาคำตอบแล้วก็มากระซิบข้างหูเราค่ะ ไม่กลัวหรอกถ้าเพื่อให้ผ่าน
ตัวเท่ากัน
หนูจะขอแว่นตาที่สามารถมองเป็นคำตอบที่แบบมองเห็นคำตอบของเพื่อนได้ค่ะแว่นตาที่ขยายตัวหนังสือของเพื่อน
คือจริงๆแล้วนะครับ เอาแว่นตาไว้เพื่อลอกข้อสอบนั่นเอง
ใช่แล้ว
ครับ
ถ้าเลือกได้อยากได้ แว่นตาวิเศษเพราะว่ามองข้อสอบแล้วเห็นคำตอบเลยครับ
ก็คงจะเอาเป็นปากกาอัจฉริยะค่ะ เพื่อที่จะให้อ่านข้อสอบให้เราแล้วก็ตอบคำถามให้เราได้ค่ะ
ไอการเข้าห้องสอบนะครับผมก็เราไม่จำเป็นว่าต้องใช้แบบของวิเศษอะไรมากมายก็ได้ แต่เราก็สามารถนำตัวแล้วก็ความรู้ที่เราอ่านมาเยอะๆก็เราก็เอาไปเขียนในข้อสอบให้มากๆครับผม